九阴真经2 หลังจากที่ทาง Snail ได้เปิดโปรเจคภาคต่อของเกมกำลังภายในแห่งยุค 九阴真经 ในปี 2016 และได้รับเสียงตอบรับจากเหล่าแฟนเกมอย่างล้นหลาม จนได้รับรางวัลเกมที่มีผู้เล่นรอคอยมากที่สุดถึง 2 ปีซ้อน แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มี demo หรือตัวอย่างใดๆออกมาให้แฟนๆได้ยลโฉม จนหลายคนเริ่มถอดใจเลิกที่จะตั้งความหวังกับเกมเกมนี้ แต่ล่าสุดในวันที่เปิดตัวสำนักใหม่ชิ่งอี้เก๋อ ได้มีบทสัมภาษณ์ของผู้พัฒนาเกม ฉีเจิ้นหวา ที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเกม 九阴真经2 ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วนี้บนเว็บทางการของเกม แต่เหล่าแฟนเกมกลับให้ความสำคัญกับคำตอบที่เกี่ยวกับการพัฒนาของโปรเจค 九阴真经2 มากกว่า ทั้งนี้ในบทสัมภาษณ์ทางผู้พัฒนาได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการพัฒนาของตัวเกมว่า 九阴真经2 ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบการเล่นแบบ sand box และคัดสรรพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ สินค้าตัวนี้เทียบกับความต้องการของเรายังห่างอีกมาก หลายปีมานี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเอนจิ้นและเวอร์ชันถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว จากคำตอบนี้ทำให้เหล่าแฟนเกมวางใจได้ว่าเกม 九阴真经2 ยังไม่ได้ยกเลิกพัฒนาไป แต่อาจจะเพราะความกดดันที่ได้รับรางวัลเกมที่มีคนรอเล่นมากที่สุดถึง 2 ปีซ้อน เลยทำให้ทีมพัฒนาพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากนี้แฟนเกมหลายคนยังตั้งข้อสงสัยว่าเกม 九阴真经2 ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ อาจจะเป็นเกม 九阴真经2 ที่ถูกโละทิ้งก็เป็นได้ เนื่องจากคำเปรยของทางผู้พัฒนา และเสียงที่สอดคล้องกันระหว่าง 九阴真经2 กับ 九阴真经2 เลยมีความเป็นไปได้ที่ผู้พัฒนาจะนำเกม 九阴真经2 ที่โละทิ้งมาเปิดตัวด้วยชื่อใหม่ เพื่อหลบเลี่ยงแรงกดดันและเก็บข้อมูลในการพัฒนาเกม 九阴真经2 ต่อไป